เปิด 10 ข้อดีของทีมชาติไทยในยุคของโค้ชมาซาทาดะอิชิในศึกเอเชียนคัพ 2023 ครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยแอดท็อปชอบบอลอยากจะมาชวนพูดคุยในเรื่องราวนี้กันนะครับต้องบอกว่าการมาทำทีมของโค้ชมาซาทาดะอิชิเนี่ยทำให้การแข่งขันเอเชียนคัพครั้งนี้เนี่ยทีมชาติไทยสามารถเก็บ clean sheet ได้ทั้ง 3 นัด และเข้ารอบต่อไปด้วยอันดับ 2 ของกลุ่มนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็น 5 คะแนนประวัติศาสตร์ที่เราเนี่ยได้คะแนนมากสุดในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งนัดล่าสุดแม้ว่าเราจะแพ้ต่ออุซเบกิสถาน 1-2 ยุติเส้นทางไว้เพียงแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแต่ว่าโค้ชมาซาทาดะอิชิเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงได้พอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาคุยกันว่า 10 ข้อเนี่ยมีอะไรบ้างโดยข้อแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าโค้ชมาซาทาดะอิชิเนี่ยมาปิดจุดอ่อนของไทยในเรื่องของเกมรับได้ดีขึ้นนะครับ3 clean sheet ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็เห็นได้ชัดแล้วครับว่าเขาเนี่ยเข้ามาแก้ในเรื่องของเกมรับที่เป็นปัญหาของทีมชาติไทยมานานนะครับก็ทั้งเซนเตอร์แบ็กอย่างพรรษาเหมวิบูลย์แล้วก็เอเรียสดอลลอร์เนี่ยช่วยกันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยแล้วก็ข้อ2นะครับเรียกเฉพาะนักเตะที่อยู่ในฟอร์มที่ดีมาช่วยทีมชาติก็ต้องบอกว่าการที่เขาเนี่ยมีเวลาไม่มากเขาก็พยายามจะเรียกนักเตะที่พอมาแล้วเนี่ยมันใช้งานได้เลยนักเตะที่มาแล้วสามารถมีประโยชน์ต่อแท็กติกของอิชิเนี่ยอิชิก็พยายามเลือกมาซึ่งครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ครบทุกตำแหน่งแต่เชื่อว่าในครั้งต่อๆไปเนี่ยอิชิมีเวลามากขึ้นก็คงจะเรียกนักเตะที่อยู่ในฟอร์มดีมาช่วยทีมชาติอย่างแน่นอนนะครับข้อ3นะครับการที่เปิดโอกาสให้นักเตะทุกคนได้โชว์ความสามารถอย่างเต็มที่เอเชียนคัพครั้งนี้เนี่ยอิชิเนี่ยให้นักเตะทุกคนลงสนามหมดเลยนะครับทั้ง 26 คนอาจจะยกเว้นแค่ศิวรักษ์เทพสุขเนินที่เขาเนี่ยเคยเล่นรายการนี้มาแล้วแต่นักเตะคนอื่นเนี่ยอิชิเนี่ยให้ลงทุกคนเลยนะครับข้อ 4 คือมีแท็กติกการวางแผนการใช้พลังงานทางกายภาพความฟิตของนักเตะที่ดีก็ต้องบอกว่าอิชิเนี่ยก็พยายามจะเลือกแท็กติกที่เหมาะสมกับนักเตะไทยที่สุดแล้วก็เหมาะสมกับเวลาที่เราได้ฝึกซ้อมมากที่สุดนะครับอย่างเกมกับอุซเบย์เขาไม่ได้วางแผนผิดหรอกครับเขาก็อยากจะให้นักเตะที่มีความฟิตความ สามารถตื้อนักเตะอุซเบย์ลงมาในครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยก็จะใส่นักเตะตัวจริงอย่างสุภโชคก็ดีสุพนัทก็ดีมันก็เป็นเทคนิคของเขาที่เขาวางแผนลงไปมันอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างก็ถือว่าไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับข้อที่5นะครับมีจิตวิทยาสุดยอดสร้างขวัญกำลังใจนักเตะอย่างยอดเยี่ยมคือดูจากการสัมภาษณ์ดูจากการที่พูดคุยกับนักเตะทีมชาติไทยเนี่ยเขาก็มีเรื่องของจิตวิทยาที่สุดยอดนะพยายามจะ ดึงศักยภาพของนักเตะทุกคนออกมาผ่านสิ่งที่เขาเนี่ยต้องการสื่อสารนะครับ แล้วก็ข้อที่6นะครับทำให้นักเตะไทยมีความระเบียบวินัยมากขึ้นก็เห็นชัดว่านักเตะโค้ชอิชิเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นซึ่งขึ้นชื่อเรื่องระเบียบวินัยอยู่แล้วนะครับการมาคุมทีมชาติไทยเนี่ยเขาก็พยายามจะสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับนักเตะทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในสนามซ้อมในการแข่งขันจริงความสะอาดต่างๆเรื่องของการตรงเวลาก็ต้องบอกว่าอิชิมาเติมเรื่องนี้กับนักเตะทีมชาติไทยนะครับ ข้อ 7 คือเขาเห็นอกเห็นใจนักเตะและสโมสรต้นสังกัดนะครับเขาก็บอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นครั้งที่ทุกคนอาจจะมีเวลาการเตรียมทีมน้อยเพราะว่าก็ยังมีการแข่งขันทั้งลีกก็ดีการแข่งขันของสโมสรต่างๆก็ดีทำให้เขาก็พยายามจะเลือกตัวแล้วก็ให้เวลากับทุกคนนะครับมีเวลาพักมีเวลาซ้อมอาจจะช้าไปบ้างก็เชื่อว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีและเขาก็เห็นใจทั้งนักเตะและก็สโมสรต้นสังกัดนะครับ ข้อที่8นะครับใช้เวลาไม่นานแต่สามารถปลุกช้างศึกปลุกกระแสได้อย่างรวดเร็วก็ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าเราได้กระแสของทีมชาติไทยมาเพราะเขาทำผลงานได้อย่างดีกระแสตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยต้องบอกว่ากลับมาคึกคักกลับมามีฝันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการทำทีมของโค้ชมาซาทาดะอิชินะครับหลังจากที่เงียบหายไปนานก็ต้องบอกระดับเอเชียเราทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเขาก็ต้องให้เวลาเขาเชื่อว่าเขาจะได้ต่อสัญญาต่อไปแล้วก็จะได้นำทีมเนี่ยไปสู้ศึกคัดฟุตบอลโลกรวมถึงการแข่งขัน ฟีฟ่าเดย์ต่อไปนะครับสำหรับโค้ชมาซาดะอิชินะครับ แล้วก็ข้อ 9 การให้สัมภาษณ์อย่างมืออาชีพนะครับต้องบอกว่าอิชิเนี่ยเวลาสัมภาษณ์ก่อนแข่งก็ดีหลังแข่งก็ดีเนี่ยเขาจะตอบคำถามได้อย่างชาญฉลาดแล้วก็มีจิตวิทยาร่วมด้วยนะครับก็ถือว่าประสบการณ์ของเขาในการคุมทีมในเจลีกก็ดีคุมทีมสโมสรในต่างประเทศก็ดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าการสัมภาษณ์เขาเนี่ยอย่างมืออาชีพแล้วก็ทุกคนเห็นภาพร่วมกับเขานะครับและข้อสุดท้ายข้อ 10 ก็คือทำให้แฟนบอลไทยเห็นอนาคตของทีมชาติไทยและแนวทางการเล่นของทีมชาติไทยที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับต้องบอกว่าอย่างที่บอกครับว่าแฟนบอลไทยมีหวังกับทีมชาติไทยในยุคของมาซาทาดะอิชิอย่างแน่นอนนะครับก็เชื่อว่าหลังจากนี้เราคงได้พูดคุยมากขึ้นในเรื่องแท็กติกต่างๆแนวทางการเล่นนักเตะที่ต้องเข้ามาในตัวใหม่ๆรวมถึงการที่ไทยลีกสมาคมต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็ต้องบอกครับว่าใคร คิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาดูว่าเชื่อว่าการนำทัพของมาซาทาดะอิชิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็จะคงจะเป็นแสงสว่างให้กับฟุตบอลไทยอย่างแน่นอนนะครับก็เชื่อว่าปีนี้เราจะมีข่าวดีในการแข่งขันทั้งคัดบอลโลก เราอาจจะมีแต้มกับเกาหลีเราอาจจะบุกไปชนะจีนแล้วก็ชนะสิงคโปร์แล้วก็มีโอกาสเข้ารอบต่อไปในศึกคัดบอลโลกก็เป็นได้นะครับยังไงติดตามกันต่อไปใครคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผม